ยอมยอมอย่าเพิ่ง ตลกนะ แต่ว่าแต่ว่ามันเริ่มไปบู๊แล้วนะครับ คิดทั้งเรื่องอะครับกำลังคิดอยู่ว่ามันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ ตายครับ ไม่ตายไม่ตาย ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ให้เป็นพระเอก เพราะถ้าเกิด ครับ เรื่องนี้เป็นตลก
ถ้าไม่มีคำดวงนะคุณต้องใส่
คือจริงๆไอ้ตอนตอนที่แบบว่าโปรโมทละครอ่ะผมบอกว่าคือจริงๆแล้วพี่เอกไม่เก่งเลยนะ มีคนถามว่าแล้วพี่เอกนี่เก่งตรงไหน ตัวแม่คำหลวงเก่งจัดเลยอ่ะไปถึงแล้วแบบเสกเสกเสกแล้วแบบชนะหมดเลยงงมาก
อุ้ยร้อนมาก
ใช่
เอาพัดลมตรงนี้มันใกล้ประตูด้วย
เก่งดีแล้วเราจะได้แบบมีคนแต่งตัว
ข้างนอก แอร์มันไม่มี
ใช่ ใช่
แต่
หลังๆก็แบบว่าพอไปบู๊ด้วยกัน
คอนโดอยู่ติดห้างนี้
ก็
หนูหาที่จอดสองชั่วโมง
เป็นซีนแบบ พอเราแบบกำลังสู้ๆอยู่เนี่ยแล้วก็โดนโอ๊ยแล้วก็นั่งละ แล้วให้เขาเล่นต่อ ก็สบายหน่อย
เสาร์อาทิตย์
ทุกคนทุกคนทุกคน
มาตั้ง
น่ารักดีนะ
เพิ่งมาเมื่อ
แล้วเหลืออีกกี่ อี พี จบครับ
ตื่น
สรุปมันมียี่สิบยี่สิบเอ็ด มียี่สิบอะครับ ครึ่งเรื่องแล้ว ชอบไปแล้วมันก็ไม่งอนหรอกใช่ไหมล่ะ ยังไม่เชื่อ แต่จริงๆผมเพิ่งรู้ผมรู้แล้วไอ้ตัวละครที่ผมเล่นทั้งหมดมาเลยแบบมีความสามารถแบบพิเศษ ปากเก่งไง เรื่อง เรื่องนี้ก็ปากเก่งคือปากแจ๋วมากแล้วก็ ความความความสามารถนี่แบบนิดหน่อย แบบก็ยังก็ยังปากแจ๋วอยู่แต่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เศร้าอ่ะ ว่า
เก่งด้วย
แต่ก็ตลกจริงนะ แต่ว่าอันนั้นผมขายรถไฟ นี่ไงนี่ไง ขายออกด้วย น่ารักครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่ารัก ครับ ผิดครับผิดตั้งแต่แรกเลยครับครับผิดตั้งแต่ part two part สอง เยอะ คิดเองตัวเองไหม น่าจะเป็นล็อกแรก พอกับตัวจริง ใส่สีขาวแล้วหล่อไง อันนี้อันนี้แบบทราบ แต่ว่าเออหล่อหล่อจริง
คนหล่อจะใส่อะไรก็หล่ออยู่แล้วแหละ คนหล่อใส่สีอะไรก็หล่อ
ผมบอกสิ้นเดือนนี้แหละครับ ไม่เป็นไรครับ ครับ ผมจะบอกว่าเปิดรับแทงก็เดี๋ยวโดนโดน โดนจับกันหมดเลยนะ เรียบร้อยเลยนะ เปิดรับแทงก็โดนจับกันหมดเลยนะครับ มีคุยนิดหน่อยครับ โดมอะไรเงี้ย
ตรงนี้จะมีอีกเวทีหนึ่งไม่แพง
โดมเฟรมอะไรเงี้ย
มีเวทีหนึ่งไม่แพง
เอ๊ะสามแซ่บออกใช่ไหม วันอาทิตย์ อยู่หนึ่งเลย ประมาณสองโล นี่ครับนี่ บอกไม่ได้เลย ว่าจำไม่ได้ บอกไม่ได้เลยครับพอดีว่าเขาไม่จ้าง มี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 ครับ แต่ว่าน่าจะยัง ปีหน้า เพราะว่า ทำงานอยู่ ไม่รู้ มีครับ ไม่รู้ มาคู่ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้ยหล่อจังเลยลูกรักนี่พ่อติดตามมาตลอดเลยนะ
ตั้งแต่เรื่อง
ทุกเรื่องเออรักของคุณชายตั้งแต่ที่กนางงามเออที่เป็นอะไรนะเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เรียกไม่ถูกนั่นน่ะ
คุณชายคุณชาย
วุฒิพัฒน์หรือเปล่า คุณชายปฏิพัฒน์อันนั้นแหละตอนแรก
ใช่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
พัด
นั่นแหละโอ้โหอยากถ่ายรูปกับเจมมา
คุณชัยวุฒิพัฒน์
ได้เลยได้เลย
คุณชัยวุฒิ
อีกนานไหมลูกอีกนานไหม
สัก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 แป๊บสักแป๊บครับ
สักแป๊บนะเออเนี่ยรักเดียวรักเดียวจริงๆเลยรักเจม
รักเดียวจริงๆ
ใช่รักเดียวรักเจมอ่ะรักเจมอ่ะ
เจมส์
เจมจ๋าหันให้ป้าหน่อยเอาเร็ว
ครับ
ขอบคุณนะลูก
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
หล่อขึ้นทุกวันนะตั้งแต่เป็น
คุณแม่ไม่กล้าพูด
ป้าใจสลาย
เขารู้กันหมด ได้ลูกสะใภ้แล้วจะใจสลายทำไมล่ะคะ จะเป็นคุณย่าแล้ว เป็นคุณย่าแล้วไม่สลายแล้ว
ครับ แป๊บนึงครับ ไปไม่ถูก
จะเป็นคุณย่ากันตามๆกันแล้วต้องใจ
มีอยู่สองวัยตอนนี้ วัยนั้นกับวัยนี้ หลากหลายอ่ะ หลาย generation ใช่หลากคือหลากหลาย generation มาก
โอ้คุณป้าน่ารักมากเลย
ใช่ก็เด็ก มี gen นี้กับเด็กเลย เด็กเลยต้องมากรี๊ดเลย สมัยนี้ไม่ใช่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคุณยายชอบมากแล้ว
เออใช่
คุณยายคุณย่า
สวัสดีค่ะคุณชวด สวัสดีค่ะคุณชวด
ไม่อยากครับขอบคุณครับ ได้ได้ครับได้ครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า คนเราจะผ่านเวลา
ใช่
แก่กันไปเยอะเลยนะครับ
แม่หรือลูก
ยกยกเว้นเจมส์
หมายถึงผมหมายถึงผม
ไม่แก่สักนิด
อ๋อครับ ครับครับ ครับ ครับต่อกันไป สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เขาว่ากันว่าตั้งแต่อาทิตย์หน้ากับต่อไป ไม่ใช่ตั้งแต่อาทิตย์หน้า อีกอาทิตย์หนึ่งเว้นอาทิตย์นี้เว้นเว้นไปอาทิตย์หน้า ก็ละครก็คือจะมันแบบมันยาวแล้ว ไม่หมายถึงว่ามันกว่านี้อีก จริงว่ารัก อาจจะเป็นไปได้ ได้ประมาณ ยี่สิบ มันเป็นอะไรไม่รู้เนาะ โง่ทุกเรื่องเลยผม เนาะ แต่รักข้างในก็แค้นไงรักข้างในก็แค้นป่ะ เอาแล้วเรื่องอื่น มีมาตามามาตา เป็นเป็นเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเวลา มีมีเรื่องอะไรโง่อีกมันประดิษฐ์วัฒนา
ชอบ
นิดนิด เอาเหรอ เออมันควรมานั่งลิสต์ละครเนอะ จำได้
ไม่ไกลจากที่นี่นะ
ไกลค่ะอยู่บางแค
ใช่
บางแค แถวใช่เดอะมอลล์บางแค
แก
ใต้ไหน
ไอ้ที่กำลัง
โง่ไหมโง่ไหม
ก็ไม่ถึง
มายังไงอะ
เราเราขับรถมาเอง
หนูก็ขับมา หาที่จอดได้
หนูมาสายเลยเนี่ยไม่มาเช้า
ออกมาประมาณ
ถ้าสิบเอ็ดโมงขึ้นไปจอดชั้นสี่นู่น หนูมาทางไหนทางนู้นหรือเข้าทางนี้ ออกเข้าทางนู้นน่าจะตรง แม่เข้าทางนี้
ได้เสียค่าที่จอด
ไม่ใช่ เสียสิ ชั่วโมงครึ่งต้องเท่าไหร่ไม่รู้นะไปพูดไปฉัน ยังไงก็เสียอยู่แล้ว ถ้าฉันรู้ว่าเสียนะฉันจอดไว้ตรงนู้นตรงตรง
เสียค่ะ
ไม่ฉันรู้ว่าก่อนฉันไม่รู้ว่าเสีย ถ้าฉันรู้ถ้าฉันรู้ว่าเสียนะฉันจะจอดไว้ที่ ที่ ปั๊มน้ำมันแล้วก็เดินมา คุ้มกว่าเยอะเลย
เก้าสิบนาทีต่อคิว
ใช่
ก็เดี๋ยวชั่วโมงถัดไปนะชั่วโมงละห้าสิบบาท
ที่นี่นะ
ใช่
กี่ชั่วโมงว่าเราเนี่ย นะกี่ชั่วโมงละ สิบเอ็ดโมงไม่สิบสองเที่ยงเรามาถึงนี่เที่ยง ไปอยู่กับยาย สิบสาม ยายมาบัตรจอดรถอย่าหายนะหายฉันทิ้งแกไว้นี่นะจะบอกให้
หายเสียร้อย
ถ้าหายฉันทิ้งแกไว้นี่ฉันจะ
สวัสดีครับพี่ บ๊ายบายพี่ ไปพี่เราเราลุกก่อน
รู้เหรอ
พี่นั่งได้ไหม
คุณมาทางไหนมาทางกาญจนาเหรอคะ
ใช่
เหมือนกันละเข้าเธอละเข้าใช่ไหม
ขอน้ำได้ไหม
นี่
พูดเยอะเจ็บคอ
พี่สาวบอกแล้วใช่ปะ
ที่ตรงนี้